ช่วง Overview สนับสนุนโดย ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี for good morning SC ASSET
สัญญาณเชิงบวกของเศรษฐกิจไทยมีให้เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์มีการประกาศตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ว่าเติบโต สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเติบโตดีที่สุดในรอบ สิบสอง ไตรมาสนะครับ ซึ่งมาจากการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐ รวมถึงการส่งออกและการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นแต่สิ่งที่ไม่สู้จะดีนักก็คือมีการปรับลดเป้าหมายการส่งออกในปีนี้ลงเป็นติดลบ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยคาดว่าจะบวกได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากค่าเงินบาทที่มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นในช่วงต้นปี คงต้องมารอดูกันนะครับว่าจากนี้ไปจนถึงปลายปีเงินบาทจะอ่อนค่าลงและเอื้อต่อการส่งออกหรือไม่ เพราะว่าถ้าเราดูจากกราฟจะเห็นนะครับว่าค่าเงินบาทในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเริ่มที่จะอ่อนค่าลงมาแล้วนะครับ เพราะว่ามีแรงซื้อคืนเงินดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉพาะเมื่อไปเทียบกับเงินเยน และจากทางการญี่ปุ่นนั้นออกมาเตือนว่าจะมีการสกัดการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของเงินเยน นอกจากนี้มีการคาดการณ์ด้วยนะครับว่าทาง บี โอ เจ นั้นจะมีการผ่อนคลายมาตรการการเงินเพิ่มเติม จึงเริ่มมีการเข้าไปถือครองเงินดอลลาร์มากขึ้น ซึ่งแรงขายดอลลาร์ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เงินบาทของเราจึงอ่อนค่าช่วงนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดในรอบ สอง เดือนที่ประมาณ สามสิบห้าบาท สี่สิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐอเมริกา เพราะว่าล่าสุดทางแบงก์ชาติก็ออกมากล่าวว่าจะดูแลไม่ให้ค่าเงินบาทแข็งค่าเร็วเกินไปจนเป็นอุปสรรคต่อการค้าการลงทุน และการอ่อนค่าของเงินบาทยังได้รับผลกระทบจากการขายสุทธิในพันธบัตรของนักลงทุนต่างชาติอีกด้วยนะครับดอกเตอร์วิรไทสันติประภพผู้ว่าการแบงก์ชาติออกมายืนยันนะครับว่าแบงก์ชาติไม่มีนโยบายหรือมีแนวคิดที่จะใช้อัตราดอกเบี้ยเพื่อทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงมาอยู่ในระดับใดระดับหนึ่ง เพื่อให้ไทยนั้นได้เปรียบในการแข่งขันส่งออกสินค้า ซึ่งขณะนี้การดำเนินนโยบายการเงินหรือดอกเบี้ยจะทำให้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศที่ยังน่าเติบโตต่อไปได้ แต่ว่าการเติบโตนั้นคงเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งในเรื่องของค่าเงินนั้นทางแบงก์ชาติพยายามจะส่งสัญญาณให้ทุกคนทราบนะครับว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งสองด้านก็คือแข็งค่าและอ่อนค่า เนื่องจากจะมีแนวโน้มผันผวนสูง ผู้ที่เกี่ยวข้องจึงควรปิดความเสี่ยงค่าเงิน อย่าชะล่าใจในยามที่ค่าเงินนั้นอ่อนลงไปในบางช่วงครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทในรอบสัปดาห์นี้ไว้ที่ประมาณ สามสิบห้าบาท สามสิบ สตางค์ถึง สามสิบห้าบาท หกสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งถ้าดูการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่ง ที่ประกาศออกมานั้นถือว่ายังไม่กระทบกับค่าเงินบาทมากนักนอกจากนี้ต้องจับตาดูตัวเลขทางเศรษฐกิจของอเมริกาที่จะประกาศสัปดาห์นี้ เช่น ดัชนีการผลิต ข้อมูลการสร้างบ้านใหม่ ยอดขายบ้านมือสอง ส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับที่เป็นกราฟสัปดาห์ที่แล้ว มีการประเมินกันนะครับว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยถ้าจะลงแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสาม ร้อยหกสิบ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุด เพราะว่าในช่วงท้ายสัปดาห์ที่แล้วจนถึงช่วงนี้เห็นนะครับว่าการปรับเพิ่มขึ้นของราคาพลังงานตลาดโลกส่งผลให้หุ้นในกลุ่มพลังงานปรับตัวสูงขึ้นที่เห็นอย่างใกล้ชิดก็คือว่าราคาน้ำมันขายปลีกในบ้านเรามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนช่วงนี้นะครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงเริ่มทำการทดลองวิ่งแล้วนะครับแล้วก็มีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ หก สิงหาคมนี้ซึ่งการก่อสร้างรถไฟเส้นนี้ถือว่าทำให้เกิดการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ตามแนวรถไฟฟ้ากันอย่างคึกคักรวมถึงส่งผลให้ราคาที่ดินตลอดแนวเส้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนบางใหญ่พุ่งขึ้นมากเช่นกันดร.โสพลพรโชคชัยประธานกรรมการบริหารศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยระบุว่าราคาที่ดินตามแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงในปัจจุบันอยู่ระหว่าง แปดหมื่นห้าพัน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวาโดยสูงสุดอยู่ที่สถานีเตาปูนที่ตารางวาละ สองแสนห้าหมื่น บาทซึ่งถือว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยของเอ่อที่กรุงเทพและปริมณฑลที่ราคาก่อนหน้านี้เฉลี่ยนั้นเพิ่มไปเพียงแค่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าดูนะครับเมื่อแยกเป็นทำเลจะเห็นว่าโซนบางซ่อนวงสว่างติวานนท์มีราคาตลาดนะครับต่อตารางวาที่อยู่ที่ประมาณมือแสนเจ็ดแสนห้าซึ่งราคานั้นเพิ่มขึ้นประมาณสัก หกจุดสาม ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นไม่มากนักยกเว้นตัวตัวปูนที่อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ส่วนอีกอันนึงนะครับเป็นอีกกราฟหนึ่งนะครับศูนย์ราชการนนทบุรีคือแยกโซนนี้นะครับจะเห็นว่าราคาอยู่ที่ประมาณสักแสนสี่ถึงแสนแปดหมื่นบาทต่อตารางวาราคาที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหนึ่ง ถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนของไซม้าท่าอิฐนะครับบางพลูราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อตารางวาราคานะครับเพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณสัก แปดจุดสาม ถึง สิบจุดหก ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มขึ้นได้มากแต่ว่าทำเลบางใหญ่ครับราคานั้นอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน บาทต่อตารางวาจนถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อตารางวาเพิ่มขึ้นนะครับเกือบเกือบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ซึ่งถือว่าสูงขึ้นมากและถ้าเรามาดูปริมาณอสังหาริมทรัพย์ที่มีจำหน่ายในย่านบางบัวทองซึ่งถือว่าเป็นช่วงปลายของรถไฟฟ้าทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยมีการรายงานนะครับว่ามีการก่อสร้างรวมทั้งสิ้น สามหมื่นหกพันสิบสอง หน่วยนะครับแบ่งเป็นทาวน์เฮาส์มากที่สุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับบ้านเดี่ยว สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้องชุด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บ้านแฝด สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นตึกแถวที่ดินจัดสรรนะครับและล่าสุดไปดูอุปทานที่เหลือนะครับว่าสร้างแล้วเหลือเท่าไหร่ปรากฏว่าตอนนี้เหลือถึง สองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเก้า หน่วยที่เหลือมากที่สุดเป็นบ้านเดี่ยวนะครับถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทาวน์เฮาส์ สามสิบสอง สองเปอร์เซ็นต์ ห้องชุดหรือว่าคอนโดนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บ้านแฝดเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแสดงว่าคอนโดนั้นขายได้เร็วและก็ดีกว่า ซึ่งถึงแม้ว่าตลอดแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงจะมีอสังหาริมทรัพย์ไปสร้างรออยู่เป็นจำนวนมาก แต่นั่นก็ไม่ได้การันตีความสำเร็จได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถึงแม้รถไฟฟ้าสายสีม่วงจะเปิดให้บริการ หก สิงหาคมนี้ แต่ก็มีอุปสรรคในการเชื่อมต่อกับรถไฟใต้ดินที่สถานีบางซื่อ เนื่องจากว่าต้องใช้รถ shuttle bus รับส่งทำให้เสียเวลา ประกอบกับว่าถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้ว ต้องใช้บริการรถไฟฟ้าไปกลับตลอดสายเที่ยวละ หนึ่งร้อย บาท ไปกลับวันละ สองร้อย บาท จะคุ้มค่าหรือไม่ที่จะไปซื้อบ้านในบริเวณดังกล่าวครับ
ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี For Good Mornings เอส ซี Asset